และสถาบันสมทบ ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จึงขอให้บัณฑิตผู้เข้ารับปริญญาบัตรทุกระดับ ได้ปฏิบัติตามขั้นตอนที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด เพื่อให้พิธีประสาทปริญญาบัตรในครั้งนี้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพ งดงามและพร้อมเพรียง เป็นเกียรติประวัติของบัณฑิตที่วิริยะอุตสาหะ เล่าเรียนจนสำเร็จการศึกษา อีกทั้งยังเป็นการรักษาภาพลักษณ์อันดีของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เพื่อเป็นแบบอย่างอันดีงามและเป็นแนวทางปฏิบัติของอนุชนรุ่นหลังสืบไป
นมัสการครับพระอาจารย์ครับ
อ่าครับเจริญพรนะอ่าทุกคนเนาะ
นมัสการค่ะพระอาจารย์
อ่า เจริญพรจ้าปิดปิดปิด
นมัสการค่ะพระอาจารย์
ตรงอ่า จะจะปิดปิดไมค์ด้วยนะ
นมัสการค่ะพระอาจารย์
จะจะสาธุเนาะอ่าใครที่มาแล้วก็ อ่า ทักทายกันด้วยนะอ้าว มีมา
นมัสการครับพระอาจารย์
มาครบแล้วเนาะอ่าได้นะใครจะพูดก็เปิดไมค์เอานะ เอ่อคาบนี้เป็นคาบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย คาบที่ คาบที่สี่ที่ห้าแล้วเนาะที่ห้าแล้วนะคาบที่ห้าน่าจะได้แล้วล่ะ
ที่ห้าค่ะพระอาจารย์
ที่ห้าใช่ที่ห้า นะถ้าใครเปิดกล้องได้เปิดนะวันนี้นะอันนี้เช็ควันนี้เช็คชื่อนะวันนี้นะมาเช็คชื่อนะ นะใครที่เข้ามา แล้ววันนี้พระอาจารย์จะไม่สอนเพิ่มนะจะมีใบงานให้ทำตอนท้ายนะตอนท้ายชั่วโมงจะจะแนบใบงานให้ทำนะขอเช็คชื่อเฉยๆวันนี้ อ่าแล้วก็สัปดาห์หน้าก็ว่าหัวข้อใหม่นะเพราะว่าเราว่ากันมา สามสี่ หัวข้อแล้ว ก็ขอเทสขอทดสอบว่าที่ ผ่านมานั้นใครนั่งฟังอยู่ตอบได้ตรงประเด็นหรือเปล่านะในหัวข้อที่เราได้บรรยายไป นะที่ได้ฟังกันมานะ วันนี้ขอเทียบโอนก่อนก็แล้วกันนะเทียบโอนนี้รู้สึกว่าจะมีเยอะนะใบงานก็ส่งกันใบงานที่สี่แล้วนะพระอาจารย์เมื่อกี้นะพระอาจารย์โหลดเข้าไปใน ใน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 ส่วนที่เป็นใบใบงานของเราแล้วนะเดี๋ยวจะแชร์ดูหน่อยเผื่อว่าบางท่านบางคนเอ๊ะพระอาจารย์โหลดจริงหรือเปล่านะหรือว่าแค่ขู่เฉยๆ <laughs> ไม่ขู่นะโหลดจริงนะโหลดเก็บไว้แล้วก็เช็คนะตอนนี้จะมีประโยชน์ตอนไหนครับตอน ตอนที่พระอาจารย์จะเก็บคะแนนนะครับพระอาจารย์ก็จะมาไล่ดูว่าใครได้ ส่งงาน เช่นใบงานที่หนึ่งใบงานที่สองพวกนี้นะ เราไล่มาจนถึงใบงานที่สี่แล้วอันนี้คือใบงานสุดท้ายที่ใบใบงานไม่ใช่สุดท้ายคือท้ายสุดนะ เออสุดท้ายถูกแล้วนะไม่ท้ายสุดก็คือจบนะ ก็คือนี้ใบงานที่สี่นะนะใบงานที่สี่ที่พระอาจารย์เก็บไว้ของ อันนี้ของชั้นมหกนะมหกนี้พระอาจารย์เก็บไปแล้วมีตกหล่นใครก็ เดี๋ยวพระอาจารย์ไล่ดูคร่าวๆก่อนนะนี่ส่งมาแล้วนะ อ่านี่ส่งมา เดี๋ยวพระอาจารย์ก็จะเช็คดูแบบนี้นะว่าส่งงาน แล้วส่งเป็นยังไงนะวิธีการส่งงานก็ส่งเป็นใบงานแบบนี้ ที่หน้าจอที่พระอาจารย์โชว์ให้ดูนะ ตกหล่นใครก็ คือภายในวันศุกร์นะวันศุกร์นะพระอาจารย์จะเก็บวันศุกร์แต่ว่าวันนี้เก็บช้าไปเพิ่งเก็บไปเมื่อกี้นี่เอง นะ ก็ส่งทันอยู่นะอันนี้ก็น่าจะเป็นของเทียบโอนนะเทียบโอนก็เยอะหน่อยนะที่พระอาจารย์เก็บมา อันนี้นะเก็บมาแล้วนะ อันนี้ก็ไล่ให้ดูนะว่า มีของใครผ่านตาคุ้นตาบ้างอ่านี้พระอาจารย์เก็บมาหมดแล้วนะอันนี้ของ ของ ของเทียบโอนนะของเทียบโอนของมหกอยู่ข้างบนอ่ะโอเคนะ อันนี้ก็โชว์ให้ดูว่าพระอาจารย์เก็บแล้วนะฉะนั้นใครที่ พระอาจารย์สั่งงานไปแต่ละงานก็ถ้ายังไม่ได้ส่งนี้ก็แสดงว่าตกตกข่าวนะตกข่าวนะ เอาวันนี้พระอาจารย์ขอเช็คเช็คชื่อนิดนึงก็แล้วกันนะเผื่อว่า บางท่านบางคนก็มาเรียนกันออนไลน์เนี่ยก็เรารู้สึกว่าจะนะบางบางคนที่มีวินัยดีก็อาจจะมาเรียนจริง คนที่เปิดกล้องไว้เฉยก็มีนะ ท่าน มาเฉลิมมาไหมครับ พระมาเฉลิม ฮัลโหล ไม่มาเนาะ
ยังไม่เข้าค่ะพระอาจารย์
ยังไม่เข้ามาเนาะท่านอันนี้อนุชาศึกไปแล้วนะอนุอนุชามาเนาะ
มาครับ
อ่ามาโอเคนะทิศอนุชา ศึกใหม่ๆเลย คุณทวีชัย ฮัลโหลมาไหมยังไม่มาเนาะ คุณ ชุติการ คุณชนกนาถ คุณทันชนก
มาค่ะ
อ่ามาเปิดเปิดเปิด เปิดเสียงทันนะ คุณธนบดีคุณธนบดี คุณธนบดีมาไหมครับ
ยังไม่เข้าค่ะพระอาจารย์
อ่ายังไม่เข้ามาเนาะ อ่าคุณ พงเทพ
มาครับอาจารย์
มานะอ่าโอเคคุณพงเทพนะโอเคนะ คุณวิชคุณ
มาครับอาจารย์
อ่ามานะอ่า อ่าต้องทิ้งช่วงนิดนึงนะรอรอเสียงรีเลย์ คุณวุฒิศักดิ์ คุณวุฒิศักดิ์มาไหมครับ อืม
เข้าแล้วน่าจะเน็ตหลุดค่ะพระอาจารย์
เน็ตหลุดใช่ไหมอ่าโอเค อ่าถือว่ามากันแล้วกันนะเห็นพยานมีพยานนะนะคุณกิคุณคุณกิตติกรใช่ไหม มาไหม คุณคงกฤษมาไหม คุณชานรงค์มาไหม คุณธนรัตน์มาไหม อ่าคุณกิติกรคุณคงกิจคุณชานรงค์คุณธนรัตน์นี่ ยัง
ไม่มีค่ะพระอาจารย์
เออไม่มีนะแต่ยังพระอาจารย์เช็คดูยังไม่มีขีดเลยนะ คุณศิริเกียรติมาไหมครับ คุณศิริเกียรติ คุณสุภาวันมาไหมครับ คุณสมจิตมาไหม
ไม่มีค่ะพระอาจารย์
ไม่มีใช่ไหม อาจารย์มามาใหม่ คุณสุทัศน์มาไหม คุณอดิศรมาไหมครับ
อดิศรมาครับ
มานะคุณอดิศรยกมือหน่อยคุณอดิศร คนไหนเอ่ย ทักหน่อย นะ คุณณัฐพลมาไหม คุณทิติมามาไหมครับคุณทิติมา
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเอาแสดงว่ามันบัญชีนี้เขาไม่ได้ตัดออกนะคุณณัฐพลมาไหมครับ ณัฐณัฐิพลไม่มา
ไม่มีจ้ะไม่ไม่มี
ณัฐพลมาไหมครับจารนัยไม่มี
ไม่มีค่ะ
คุณสุชัญญามาไหม
ไม่มีจ้ะ
คุณสหรัฐมาไหม ไม่มี
ไม่มีค่ะ
อ๋อแสดงไม่มีเยอะเลยคุณธนิตธนันมาไหมไม่มี
ออกแล้วจ้า
ออกแล้วนะคุณเรืองวิทย์มาไหมครับเรืองวิทย์
ไม่มีจ้ะ
เรืองวิทย์มีมีนะเห็นส่งงานอยู่เรืองวิทย์
อาจารย์เรืองศิลป์
เรืองศิลป์หรือเปล่าคะ
อ๋อเรืองศิลป์เออใช่ใช่เรืองศิลป์เรืองศิลป์มาไหมครับ
มาค่ะพระอาจารย์
มาเนาะโอเคนะ ไปอ่านเรืองวิทย์ได้ไง เออ ตาลาย คุณณัฐการมาไหมครับ
มาค่ะ
คนไหนเอ่ยณัฐการ
อยู่นี่ค่ะอาจารย์
นะยกมือใช้ไฟอยู่ตรงไหนไม่รู้ อ๋อ มันทำยังไงจะให้มันคนพูดเด้งขึ้นมา มันต้องกดตัวไหนไม่รู้อ่าไม่เป็นไรนะได้ยินเสียงก็พอ คุณชัยนัทมาไหมครับ
มาค่ะ
นะนะ คุณ สิบโทอาอาณาจักรมาไหมมีไหมชื่อคนชื่ออาณาจักร
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีนะคุณดนัยมาไหม
ไม่มีจ้า
คุณศิลานาวากุลมาไหม
มาค่ะพระอาจารย์
มาเนาะ คุณพานุพงษ์มาไหมครับ คุณมานะมาไหม
อยู่ครับอาจารย์อยู่นี่ครับ
อยู่นะ
อาจารย์ครับพุทธิศักดิ์มานะครับไปเข้าห้องน้ำมาครับเมื่อกี้นี้
อ่าโอเคเรื่องที่เท่าไหร่เดี๋ยวค่อยย้อนไปทีหลังนะเดี๋ยวพระอาจารย์ไปข้างหน้าก่อนคุณพัชรพันธ์มาไหม
มาค่ะอาจารย์
มานะคุณภัควุฒิมาไหมครับ
มาครับ
มานะโอเคนะคุณทัศนีมาไหม คุณสราวุธมาไหมครับ
มาครับ
มานะครับ คุณสุภัสสรมาไหมครับ
มาค่ะพระอาจารย์มาค่ะ
มาเนาะคุณปิติพัฒน์มาไหมครับ คุณปิ คุณนิสานาถมาไหม
มาค่ะ
มานะเอานะ คุณกิตคุณกิตเพชรใช่ไหม มาไหมครับ เพชรแหนง ไม่มาเนาะคุณหนึ่งฤทัยมาไหมครับ คุณหนึ่งฤทัย ได้ยินเสียงเบาๆผมมาเนาะมาหรือไม่มา
อาจารย์ศัพสนีมาค่ะ
คุณศัสนีเลขที่เท่าไหร่นะ อ๋อหกสามสิบสามสิบหก
ใช่ค่ะ
โอเคนะคุณหนึ่งฤทัยไม่มาเนาะมาไหมเมื่อกี้ได้ยินไปแล้วเอามาลงมาให้แล้วนะ เอามาเนาะคุณสวนีมาไหม
มาค่ะ
เอามานะ คุณธีรยุทธ์มาไหมครับ
มาครับ
โอเคเมื่อกี้นี่ใครนะที่มาที่หลังที่เข้าห้องน้ำ ใครที่เข้าห้องน้ำเมื่อกี้นี้
วุฒิศักดิ์ค่ะอาจารย์
วุฒิศักดิ์เลขที่เท่าไหร่เอ่ยเลขที่เท่าไหร่นะ
วุฒิศักดิ์สี่ศูนย์ศูนย์เก้าครับ
สี่ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์เก้า สี่ศูนย์อ๋อสี่ศูนย์ศูนย์เก้า โอเคเนาะเมื่อกี้เช็คนะ
พระอาจารย์ครับทวีชัยก็มานะครับ
ทวีชัยอ้าว โอเคนะเรียบร้อยนะมนี้เทียบโอนนะครับอันนี้ต่อไปมหกนะครับม
อาจารย์คะกิจเพชรมานะคะแต่ว่าเขาหลุดนะคะ ตอนแรกที่ เขา นมัสการพระอาจารย์นะคะ
โอเคอ้าวได้เรียบร้อยนะอ้าว ส่งให้ละ ต่อไปมหกนะครับต่อมมหกพระ พระ อ่าพระจรุนวิทย์มาไหมครับ พระจรุนวิทย์ไม่มานะ คุณอนุชามาไหม
มาครับ
อ่ามานะ อ่ามหา พระมหารัชยุทธมาไหมครับ พระณัฐวุฒิมาไหม
มาครับ
ณัฐวุฒิเอาอยู่วัดใหญ่เองนะวันนี้สามเณรกิติพงษ์มาไหมครับ
มาครับ
อ่ากิติพงษ์ สามเณร พิสิทธิพงษ์พิสิทธิพงษ์มาไหมครับพิสิทธิพงษ์
มาครับอาจารย์
อ๋อนี่โอเล่เหรออ่า เออเดี๋ยวจะคุยบาลีหน่อยนะโอเล่นะ บาลีประโยคสาม คุณอ่าอะไรนะกฤษชนัทมาไหมครับ
มาครับอาจารย์
โอเคนะ คุณกนกออนมาไหม ไม่มีคุณกฤษณะมาไหมไม่มี คุณธนพัฒน์มาไหมครับ ไม่มีนะ คุณธนเดชมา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 ไหมครับ ไม่มีนะ
ธนเดชธนเดชไม่เรียนครับอาจารย์
ธนเดชนินนินน้ำเงินนะ อ่าคุณนินิพิษมาไหมครับ
มาครับ
มานะ คุณทศวรรษมาไหม
มาครับ
โอเคนะคุณสรัญสรัญญพัฒน์เหรอมาไหมครับ
สรัญญพักไม่เรียนครับอาจารย์
ไม่เรียน คุณสายเพชรมาไหมครับ
นมัสการครับพระอาจารย์
มาครับสายเพชรมาครับ
เช็คชื่อแล้วนะ สายเพชรแล้ว
อ่าคุณสมจิตมาไหมครับ
มาครับ
ฮะ
มาครับ
ทำไมเสียงเป็นผู้ชายอ่ะ สมจิตสม
ค่ะ
อ๋อ เออนึกว่าแปลงเพศแล้ว สมจิตอ่ามานะคุณพีรพงษ์มาไหมครับ
มาครับ
อ่ามานะ คุณยุทธศาสตร์มาไหมครับ ไม่มา ฮะมาหรือไม่มา ยุทธศาสตร์ อ่านะโอเค มานะ คุณกิตละวีเมื่อกี้เห็นแบบๆอ่ามาเนาะ คุณกมลภู
กมลภูไม่เรียนครับอาจารย์
คุณวิทนาถไม่เรียน
วิทนาถไม่เรียนครับ
อ่าชวลิต ไม่เรียน
ชวลิตออกไปแล้วครับ
ออกไปแล้วนะ อ้าวยังมีข้างหลังอีกเหรอโอ้ข้างหลังเยอะเลย อันนี้ก็มีน้อยนะเนี่ย
พระอาจารย์ครับ
ครับ
ผมครับสุภสิทธิ์มานะครับกิจเพชรเป็นแผนครับ
ครับอาจารย์
อ่าเดี๋ยวใครที่มาหลังเดี๋ยวค่อยเช็คอีกทีค่อยฟังนะเดี๋ยวอาจารย์จะย้อนมาจะงงคุณวันนี้มาไหม คุณวันนี้มาไหมมาเนาะคุณวรพลมาไหมครับ
วรพลออกไปแล้วครับ
ไม่มาคุณ นะออกไปแล้วคุณปริคุณปริยาพัฒน์ออกไปแล้วเนาะคุณลิซ่าออกไปแล้วเนาะ
ครับ
คุณรัชชานนท์ออกหรือยังออกไปแล้วเนาะ
ครับ
คุณปรัชญาออกไปแล้วเนาะ
ครับ
คุณกำคุณกำคุณกำมลาคุณกำมราชมาไหม
มาครับ
มาเนาะคุณสุภสิทธิ์มาไหมครับ
มาครับอาจารย์
มานะ คุณพัชรพรมาไหม
มาค่ะ
มานะโอเคนะ คุณ ทศพรทศธรนี้ออกแล้วเนาะ คุณปฏิภาณออกแล้วเนาะ คุณเอกพลออกแล้วนะ ออกหรือไม่ออกไม่รู้แต่ว่างๆไม่มีกิจกรรมเลย คุณธนาพลมาไหมครับ
มาครับ
มาเนาะคุณโสคุณโชติกามาไหม
มาค่ะพระอาจารย์
อ่าวันนี้มาเช็คชื่อเฉยๆวันนี้นะเดี๋ยวพระอาจารย์มีใบงานให้นะวันตอนท้ายอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งออกไปนะนะเดี๋ยวจะไม่รู้ คุณภัทรพงษ์มาไหมครับ
มาครับ
มานะคุณประคุณปีคุณประวีนามาไหม
มาค่ะอาจารย์
มานะ คุณกมลมาไหมครับคุณกมล ไม่มาเงียบคุณถาปกรณ์มาไหมครับออก คุณรัชชานนท์วงน้อยมาไหมครับ
มาครับ
มานะ คุณศิรพลมาไหมครับ
คนไม่เรียนครับ
ไม่เรียนคุณดวงกมลมาไหม
มาค่ะ
มานะ คุณกิตละวี
มาครับ
คุณมนมนมนนาที มาไหม ไม่มา แล้วมันมีคุณศิรภพนี่เขาเรียนอะไรศิรภพวงเล็บรัฐศาสตร์ปรัชญาการเมือง ศิรภพนี่เรียนธรรมะด้วยไหม คุณกฤษดาวุฒิอัศดาวุฒิเรียนธรรมะด้วยไหม อันนี้น่าจะเป็นวิชาอื่นนะที่มันที่เขามาเก็บตกนะอืมโอเคนะ อ่านี่ก็ เป็นการเช็คชื่อนะนะคาบที่ห้านะกิจกรรมพระอาจารย์ก็เก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อนแล้วก็เวลา เรา ทำกิจกรรมอะไรก็จะได้มีกิจกรรมประกอบนะครับ วันนี้พระอาจารย์ไม่ได้สอนหัวข้อเพิ่มเติมนะเพราะว่าเราเรียนกันมาหนึ่งก็คือความหมายใช่ไหมนะเดี๋ยวพระอาจารย์แชร์แล้วก็เป็นคำถามที่จะให้แนบกับใบงานวันนี้ด้วยนะนะใบงานที่ นักศึกษาจะได้ทำในวันนี้นะ เออวันนี้พระอาจารย์จะแนบใบงานใบนี้ให้กับนักศึกษาทุกคนนะพอพระอาจารย์แนบไปแล้วก็โหลดโหลดแล้วก็ อาจจะพิมพ์นะหรืออาจจะโหลดแล้วมาพิมพ์แล้วเสร็จแล้วก็ส่งพระอาจารย์เป็นแบบใบงานใบที่ หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ผ่านไปใบนี้เป็นใบที่ห้านะ พระอาจารย์สอนมาแล้วก็คือที่เราเรียนกันมาคือหัวข้อถามเป็นคำถามกว้างๆว่าการปฏิบัติคือธรรมคืออะไรอันนี้คำตอบ ต้องตามที่เราว่ากันมานะพระอาจารย์บอกไว้ก่อนว่าถ้าใครมานั่งฟังในคาบแรกๆก็จะตอบคำถามนี้ได้นะนะคำถามนี้ได้แล้วก็ตรงตามที่พระอาจารย์ต้องการนะ เพราะพระอาจารย์ไม่ต้องการความหมายที่แคบนะต้องการความหมายที่กว้างๆของการปฏิบัติธรรมนะอันนี้นะ แล้วก็เมื่อคาบต่อมาจากคาบ คำถามนั้นก็จะมีการเรียนเรื่องสติสูตรอันนี้ลำดับของการพัฒนาคุณธรรมนะพัฒนาตนเองของผู้ปฏิบัติธรรมอันนี้พระอาจารย์ก็ต้องการสิ่งที่พระอาจารย์ ได้ ได้สอนไปนะแล้วก็นักศึกษาก็เขียนเป็นรูปมานะแล้วก็ทำเป็นลำดับขั้นตอนมาตั้งแต่ขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามจนถึงขั้นสุดท้ายนะตรงนี้นะ ถ้าใครเข้าคอร์ส ก็จะทราบว่าพระอาจารย์พระอาจารย์ต้องการอะไรนะตรงนี้นะ นะถ้าใครไม่เข้าคอร์สก็อาจจะงงอยู่ นะในวันนั้น อ้าว แล้วก็ ต่อมานะ เราก็มาเน้นเรื่องยถาภูตญาณก็อยู่ในสติสูตรนั่นแหละนะยถาภูตญาณนะเห็นตามความเป็นจริงถามว่าเห็นเห็นอย่างไรนะเห็นอะไรเห็นตามความเป็นจริงนะนะวันนั้นก็ได้ตอบกันไปแล้วพระอาจารย์ต้องการคำคำตอบที่ไม่ยาวนะสังเกตดูนะไม่ไม่ยาวมากนะจากนั้นก็ตอบให้มันตรงกับคำคำคำถามที่พระอาจารย์ต้องการคำตอบก็แล้วกันตรงนี้ อย่าไปก๊อปมาจากใน เอ่อ Google นะบางที Google เนี่ยพระอาจารย์ไปลองพิมพ์ดูนะยถาภูติญาณมีครูบาอาจารย์มีพระอาจารย์หลายรูปที่ท่านอธิบายแต่ต้องอ่านเก็บใจความถึงจะได้ได้เนื้อความทั้งหมดเพราะว่าท่านอธิบายยาวนะฉะนั้นถ้าเขียนยาวๆเนี่ยบางทีมันก็เป็นน้ำท่วมทุ่งนะฉะนั้นก็ต้องเอาแบบย่อๆสั้นๆนะก็เก็บใจความได้ภายในไม่เกิน สามบรรทัดนะสามสี่บรรทัดนะลองดูนะตรงนี้นะถ้าใครฟังอยู่ก็อาจจะ ตอบคำถามนี้ได้นะ ไม่ยากนะครับเพราะที่เรามากันแล้วว่ากันมาแล้ว แล้วก็อันนี้สุดท้ายนะ ในทางธรรมนะ ผู้ปฏิบัติธรรมมีโอกาสวิปลาสได้อย่างไรบ้างเนี่ย การวิปลาสเนี่ยวันนั้นเนื้อหามันเยอะมากนะพระอาจารย์ก็พยายามที่จะอธิบายให้รวบรัดนะการวิปลาสโดยทั่วไปเนี่ยทุกคนมีความวิปลาสเหมือนกันหมดนะถ้าเป็นแบบคนทั่วๆไปนะ อย่างเช่นเห็นงูเป็นเชือกเห็นเชือกเป็นงูเห็นต้นกล้วย ที่มันกำลังถูกลมพัดว่ามีใครมาโบกมือเรียกหรือเห็นหุ่นไล่กาว่าเป็นคนเนี่ยนะอย่างนี้ถือว่าเป็นแบบชาวบ้าน แต่ถ้าในทางในการปฏิบัติธรรมเนี่ยผู้ปฏิบัติธรรมมีโอกาสวิปลาสอย่างไรอันนี้เน้นไปที่ผู้ปฏิบัติธรรมนะ ฉะนั้นก็ตอบให้ตรงคำถามพระอาจารย์ด้วยนะตรงนี้นะถ้าไปดูใน ในอาจารย์ Google ก็จะอธิบายยาวเลยแหละนะนะถ้าบางคนไปก๊อปมาก็อาจจะไม่ได้ตรงที่พระอาจารย์ต้องการนะเน้นเน้นอะไร
ผู้ปฏิบัติธรรมค่ะ
อ่าเน้นผู้ปฏิบัติธรรมนะ เน้นในส่วนของผู้ปฏิบัติธรรมผู้ปฏิบัติธรรมนี่มีโอกาสวิปลาสได้แค่สี่อย่างเท่านั้นเองนะสี่อย่างก็สี่หัวข้อเท่านั้นเองนะฉะนั้นก็ มันต้องรวมกันด้วยนะมีสัญญามีอะไรมีจิตมีทิฏฐิวิปลาสว่าต้องต้องตอบอย่างนี้นะเวลาการตอบให้ได้คะแนนนะเพราะว่าที่ เคยสอนสอนมาผ่านมาเนี่ยบางทีก็ตอบ แบบสั้นๆนะต้องตอบว่ามีสัญญามีจิตมีสัญญาวิปลาสมีจิตวิปลาสมีทิฏฐิวิปลาสว่าว่ายังไงก็ใส่เข้าไปนะ อ่าอย่างที่อาจารย์บอกไปต้องการแค่สี่หัวข้อเท่านั้นเองไม่ต้องเอา ไปก๊อปมาทั้งสองสามหน้ากระดาษนะเพราะว่าเรื่องวิปลาสเป็นเรื่องยาวเรื่องเรื่องอธิบายยาว ฉะนั้นก็เอาแค่ หัวข้อที่เราต้องการนะที่พระอาจารย์ต้องการเท่านั้น นะตรงนี้ก็ เป็นเป็นคะแนนนะอันนี้เป็นอันนี้เป็นคะแนนนะใบนี้นะ นะใบอื่นๆก็อาจจะเป็นแค่ ส่วนประกอบนะนะอันนี้จะเป็นคะแนนจากนั้นก็ให้นักศึกษาไปโหลดจาก ในกลุ่มไลน์ในกลุ่มไลน์ของพวกเรากลุ่มธรรมะสามนะ วันนี้มีใครสงสัยมี อะไรใน สิ่งที่พระอาจารย์พูดไปไหม
พระอาจารย์จะโหลดเป็นไฟล์มาใช่ไหมเจ้าคะแล้วให้พวกหนูโหลดเอา
อ่าเป็นไฟล์
ค่ะ
อ่าใช่เป็นไฟล์ Word แนบเป็นไฟล์ Word ไป แนบเป็นไฟล์ Word เมื่อกี้เนี่ยไปนะนะ
แล้วเวลาส่งต้องส่งเป็นไฟล์ Word หรือว่าส่งเป็นไฟล์ภาพให้พระอาจารย์คะ
ได้ พี ดี เอฟ ก็ได้ พิมพ์แล้วก็ก็เป็น พี ดี เอฟ ก็ได้หรือเป็น Word ก็ได้
ได้ทั้งสองอย่างใช่ไหมคะพระอาจารย์
ใช่ได้ทั้งสองอย่างได้ทั้งสองอย่าง
กำหนดเวลาส่งครับอาจารย์ครับ
ไม่เกินวันศุกร์เหมือนเดิม
พิมพ์ดีกว่าพระอาจารย์จะได้อ่านได้
<laughs> แล้วแต่บางคนบางคนไม่ถนัดไม่ถนัดพิมพ์ก็เขียนได้ด้วยลายมือได้แต่แต่ว่าเวลาถ่ายเวลาถ่ายพระอาจารย์เนี่ยแน่นิดนึงนะเวลาถ่ายเนี่ยนะถ่ายให้พระอาจารย์อ่านออกด้วยเพราะบางทีบางคนเนี่ยพระอาจารย์อ่านไม่ออกเลยนะบางใบนะไปนั่งเพ่งขยายยังขยายกว้างแล้วก็ยังอ่านไม่ออกแต่นั้นเวลาถ่ายนะจะมือมือให้นิ่งหน่อยถ่ายแล้วก็ให้มันเก็บข้อความได้ชัดเจนนะแล้วก็ใครที่ชอบเขียนตัวเล็กๆนะโดยเฉพาะเลขที่อ่ะชื่อเล็กๆอ่ะตัวเท่ามดอ่ะนะขยายให้ใหญ่หน่อยนะขนาดไปขยายในจอคอมแล้วยังไม่อยากยังยังดูตัวเลขไม่ออกเลยนะโดยเฉพาะเลข number เลขที่เนี่ยต้องชัดเจนนะบางคนถ้ายังจำ number ตัวเองไม่ได้แบบ number เหมือนตรงเนี้ยข้างหน้าเนี่ยมันจะมี number อยู่อย่างเช่นอ่าเลขที่สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยนะอ่าอย่างเงี้ยเขาเขาจะดูตรงเนี้ยมันเวลากรอกมันจะกรอกง่ายนะกรอกได้ง่ายบางคนไม่ได้เขียนมาเขียนแต่ชื่อเดียวต้องไปไล่หาทั้งห้าสิบคนเลยว่าอยู่ตรงไหนไม่รู้นะฉะนั้นก็เลข number เนี่ยนะโดยเฉพาะตัวท้ายเนี่ยนะตัวสี่ตัวท้ายเนี่ยสำคัญนะอาจารย์ก็จะดูสี่ตัวท้ายมันก็จะกรอกง่ายนะต้องจำให้แม่นนะ number ตัวเองนะอ่าจากนั้นคือถ่ายให้ชัดนะถ่ายรูปให้ชัดเจนอ่าแล้วก็ number เลขที่ให้ชัดเจนนะเวลาไปกรอกเวลาขีดคะแนนเงี้ยพระอาจารย์ก็จะขีดเป็นติ๊กๆมันนะขีดตรงเนี้ยมันก็จะง่ายนะอ่านี่ก็คืออ่ากิจกรรมนะการเรียนออนไลน์ที่จะต้องทำตามระเบียบ <laughs> ของมหาลัยก็จะมีเช็คมีงานนะเป็นหลักฐานหน่อยนะถ้าเราพูดไปผ่านไปมันไม่มีอะไรเป็นหลักฐานนะไม่มีใบงานไม่มีใบความรู้ไม่มีไอ้พวกเนี้ยมันก็ไม่แปลว่ามันเป็นอากาศธาตุนะอันนี้ก็มีใบงานเป็นหลักฐานว่าใครได้ส่งไม่ส่งนะอ่ะสงสัยไหมมีอะไรอีกไหม
ไม่มีเจ้าค่ะ
ไม่มีอ่ะไม่มีก็
กำหนดพระพระอาจารย์กำหนดวันวันศุกร์เหมือนเดิมนะเจ้าค่ะ
เดี๋ยว วันศุกร์เหมือนเดิมไม่เกินวันศุกร์นะถ้าเกินวันศุกร์พระอาจารย์อาจจะไม่ไม่โหลดออกไม่โหลดมานะแต่ว่าวันนี้พระอาจารย์โหลดช้าโหลดเมื่อเช้านี่เอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะโอเคเนาะอ่าได้ได้งั้น
พระอาจารย์ครับ
จ้ะ
ชื่อกิตเพชรเพชรแหนครับ ทีนี้เน็ตมันหลุดครับ
เลข
เทียบโอนเก้าครับ
อ่า
เลขที่สี่สิบเอ็ดครับ
เลขที่สี่สิบเอ็ด
เทียบโอนเก้าครับ
อืมเดี๋ยวประมาณ สี่สิบเอ็ดเนาะ เมื่อกี้นี่เมื่อกี้น่าจะเช็คไปแล้ว
อยู่ป่าก็อย่างเงี้ยแหละเน็ตมันหลุดบ่อย
อาจารย์ผมด้วยครับ
ใครนะ
รู้ดีนะ
สิริเกียรติแซ่โง่ครับ
เลขที่เท่าไหร่ครับ
เอ่อหนึ่งหนึ่งสี่หรือหนึ่งห้าเนี่ยครับ ศูนย์หนึ่งสี่ครับ
ศูนย์หนึ่งสี่ของเทียบโอนนะ
ครับ
อ๋อสิริเกียรตินะ
ครับผม
โอเคเอาได้เรียบร้อยนะเรียบร้อย
ครับขอบคุณ
พระมาเฉลิมเลขที่หนึ่งด้วยครับอาจารย์
ฮะ
พระมาเฉลิม
อ๋อมาเฉลิมท่านมาเฉลิมใช่ไหม
ครับผม
โอเคมาแล้วนะอ๋อโอเคอ้าวท่านมาเฉลิมนี่เป็นไงครับทางอยู่ที่ที่นนเน็ตดีไหม
อ๋อ ปกติครับ
ปกตินะ
เพิ่งไปเฝ้าป่ามาครับเพิ่งออกมา เพิ่งกลับมาวันนี้
อ๋อเพิ่งเพิ่งไปไหนนะ
ครับพอมีสำนักสงฆ์อยู่ที่ป่าอีกที่หนึ่งครับต้องไปดูแลก็เลยเข้าไปดูแลที่นู่นที่นู่นไม่ค่อยดีครับ
ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีโอเคไม่เป็นไร อ้าวอันนั้นก็หัวหน้าเอาใครคุณอะไรเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยใส่แว่นเนี่ย
นิสิตทั้งหมดนมัสการครับ
นมัสการพระอาจารย์
ครับอาจารย์ครับนมัสการ
ครับ ครับส่งงาน